มาดูสตรอเบอรี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางก็ใหญ่ครับ ใหญ่ประมาณเท่ากับนิ้วโป้งเลย อืม สวยๆงามๆเลย ของมาจาก เชียงใหม่เนาะ ทุกคนก็บางคนถามมาสงสัยเนาะ ว่าผม ทำอะไร ทำอาชีพอะไร ขายอะไร หาอะไร ทุกวันนี้ทำอะไรกินเนาะ นี่แหละครับ ตามฤดูกาลเลยนะครับ ผลไม้ หรือ ของที่มีลูกค้าสั่งนะครับ ตามออเดอร์นะครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ มาขายอะไรหรอกครับ เพราะว่าส่วนมากมีแต่ส่งเขานะครับ ใครสนใจก็อย่าลืม สอบถามได้นะครับ ไม่แพงนะครับ ช่วงนี้ ของเริ่มถูกลงแล้วนะครับ สตรอเบอรี่ ถ้าเป็นช่วง เนาะ ช่วงพฤศจิกาธันวา มันจะแพงนะครับ มกรานะครับ ของถ้าเกิดเริ่มแบบไปปลายปีแล้วประมาณ กุมภามีนานะครับ เมษาก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ เต็มที่ก็จะอยู่ประมาณกุมภามีนาเนี่ยก็เริ่มแบบเริ่มกำลัง กำลังพอขายนะครับ กำลังแบบราคาก็ยังแบบโอเคอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนต้นหน่อยเนาะ มกราอย่างเงี้ยครับ มกราจะเข้ากุมภานี่ก็ยังแพงอยู่ ไซส์มีจะมีไซส์จิ๋วนะครับ ไซส์จิ๋ว ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์เบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่แล้วก็เป็นเบอร์โบ้นะครับ โบ้แล้วก็พิเศษ แล้วก็เป็นเบอร์ยักษ์นะครับ เบอร์ยักษ์ก็ประมาณแบบก็ลูกใหญ่นะครับ เบอร์ยักษ์นี่แบบเป้งเลย พิเศษกับยักษ์นี่แบบ ลูกใหญ่มากเลยครับ ไซส์นี้จะเป็นเบอร์กลางนะครับ เรามาถ่ายรีวิวให้ดูเฉยนะครับ ไซส์จิ๋วก็จะประมาณเท่ากับนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยผมเนี่ยนะครับ นะครับ ไล่ตามนิ้วมือนะครับ จิ๋วนะครับ จิ๋วเล็กกลางนะครับ กลางก็จะประมาณนี้ แต่กลางเนี่ยดูแล้วแบบดูใหญ่มากเลยครับ กลาง นะครับ กลางนี่แบบจะเท่ากับนิ้วโป้งเลยมั้ง อันนี้ใหญ่เบอร์กลางนะเท่ากับเบอร์ใหญ่เลยนะ เนาะ ใครอยู่สปป.ลาวเนาะ ในเขตนครหลวงเวียงจันทน์ก็สามารถสอบถามได้นะครับ โลก็ไม่ได้แพงมากหรอกครับ ก็กำลังพอกินนะครับตอนนี้ ประมาณเดือนเมษา ประมาณ กลางๆเดือนก็จะเริ่มหมดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีอยู่ก็แบบไม่ค่อยสวยนะครับ เริ่มขี้เหร่แล้ว อากาศร้อนก็เริ่มเริ่มไม่ไม่สวยแล้ว เต็มที่ก็จะอยู่ประมาณต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนเมษาเนาะ ถ้าประมาณกลางๆก็เริ่มจะวายแล้ว ทุกปีก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด กระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มันมีเยอะกว่านี้ครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมวันหน้าอยากจะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ดูนะครับ นี่แหละครับคือ อาชีพของผมนะครับ ตามฤดูกาลเลยนะครับ มีอะไรก็ตามนั้นนะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรที่สิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทำ เหมือนประชาชนคนธรรมดานี่แหละครับ เขาทำอะไรเราก็ทำอันนั้นแหละครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คนที่กดติดตามนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่กดติดตามเนี่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน อันนี้พัน แปดสิบพรรษานะครับ จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ จะไม่ใช่เหมือนแบบ เปรี้ยวปิดเลยนะครับ อันนี้แบบเป็นของมาจากเชียงใหม่นะครับ จะเป็นพันแปดสิบพรรษาจะหวานๆนะครับ เปรี้ยวๆ แต่ไม่จะไม่ ไม่ถึงกับเปรี้ยวเลยนะครับ อันนี้แบบ กินแบบไม่ต้องมีแจ่วเนาะ ไม่ต้องมีน้ำจิ้ม ไม่ต้องมีพริกเกลือเนาะ อันนี้สามารถกินแบบ กินได้เลยนะครับ โอเคนะครับ
คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรมา ให้ดูเรื่อยๆแหละครับ
อันนี้คือตะกร้าหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายให้ดูนะครับ ตะกร้าหนึ่งนะครับ แปดโลนะครับ บ๊ายบาย